สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดาวหกแฉกแบบนี้ค่ะ ใช้ริบบิ้นสามเส้นนะคะ ยาวเส้นละ เจ็ดสิบ เซนติเมตรค่ะ เลือกสีได้ตามชอบเลยนะคะ และเงินเหรียญบาทค่ะ จับริบบิ้นทั้งสามเส้นนะคะ ประกบเข้าหากัน จากนั้นเราพับริบบิ้นเข้าครึ่งหนึ่งค่ะ บีบตรงกลางริบบิ้นให้เป็นรอยเลยนะคะ หยิบริบบิ้นเส้นที่หนึ่งมาตั้งไว้ก่อนแบบนี้ค่ะ จากนั้นนำเส้นที่สองค่ะมาคล้องเข้าเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ และเส้นที่สามนะคะ มาคล้องกับเส้นที่สองค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเอาปลายทั้งสองนะคะของเส้นที่สามสอดเข้าในห่วงของริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราดึงริบบิ้นทั้งสามเส้นให้กระชับเข้าหากันค่ะ ตรงกลางจะนูนขึ้นนะคะ เมื่อเราดึงกระชับได้ที่แล้วนะคะ ให้พลิกกลับมาค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลุมลงไปแบบนี้ค่ะ นำเหรียญบาทที่เราจะใส่เข้าไปนะคะ เข้ามาวางตรงหลุมเลยค่ะ จากนั้นเราจะพับริบบิ้นขึ้นไปทับเหรียญไว้ แบบนี้นะคะ พับเส้นที่สองทางขวามือค่ะ ทับเส้นที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ และเส้นที่สามนะคะ พับลงมาทับเส้นที่สองนะคะ แล้วเราจะสอดปลายของเส้นที่สามเข้าในช่องของเส้นที่หนึ่งนะคะ เมื่อดึงให้กระชับแล้วนะคะ ตรงกลางก็จะนูนขึ้นค่ะแบบนี้ค่ะ เราจะได้ฐานหกแล้วนะคะ จากนั้นเราเริ่มหยิบเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เวียนไปทางขวามือนะคะ เส้นที่สามทับเส้นที่สองนะคะ และเส้นที่สี่ทับเส้นที่สาม เป็นสี่เส้นทับกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นวางเส้นที่อยู่ล่างสุดนะคะ วางลงไปในช่องว่างค่ะ และหยิบเส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ ขึ้นมาแทนค่ะ เส้นถัดไปทำเหมือนกันค่ะ เอาเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ วางลงไปค่ะ แล้วเอาริบบิ้นเส้นถัดไปที่อยู่ด้านล่างนะคะ ขึ้นมาแทนค่ะ แบบนี้ค่ะ นำเส้นที่อยู่ล่างสุดวางลงไปค่ะ ทีนี้เราไม่มีเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาแทนแล้วนะคะ ข้างบนจะเหลือสามเส้นค่ะ ให้เราหยิบเส้นที่อยู่ล่างสุดนะคะ ในที่นี้คือสีเขียวนะคะ สอดเข้าในห่วงแรกค่ะ ที่อยู่ถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราวางลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเหลือสองเส้นค่ะ หยิบเส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ สอดเข้าในห่วงที่หนึ่ง และห่วงที่สองให้มาออกในห่วงที่สองนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดเข้าห่วงเดิมก่อนค่ะ ลอดผ่านห่วงที่สองและไปออกในห่วงที่สามค่ะ เป็นลอดสามห่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นค่อยๆดึงให้กระชับเข้าหากันนะคะ เราใช้มือข้างหนึ่งประคองไว้นะคะ อีกด้านหนึ่งเป็นตัวดึงนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวริบบิ้นหลุดออกจากกันค่ะ นี่นะคะจะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราพลิกกลับมาด้านหลังนะคะ เริ่มที่เส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ เราจะเริ่มจากเส้นใกล้ตัวก่อนนะคะ แล้วนับไปสองเส้นค่ะ แล้วพาดริบบิ้นลงไปแบบนี้นะคะ เส้นถัดไปค่ะ เวียนไปทางซ้ายนะคะ นับไปสองเส้นแล้ววางริบบิ้นพาดลงไปค่ะ ทำเรียงกันไปเลยนะคะ จนเหลือสองเส้นสุดท้ายค่ะ เส้นแรกนะคะ ให้เราสอดเข้าในช่องแรกที่อยู่ถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพาดลงไปนะคะ เส้นที่สองสอดเข้าช่องเดิมค่ะ แล้วไปออกในช่องที่สองแบบนี้ค่ะ จากนั้นปล่อยมือนะคะ แล้วจัดริบบิ้นดึงให้กระชับค่ะ เมื่อดึงกระชับแล้วจะได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาอีกด้านค่ะ เราจะทำการสอดเก็บอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราเริ่มที่เส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตามแนวเลยนะคะ แล้วลอดผ่านไปสามเส้นริบบิ้นนะคะ บังคับริบบิ้นให้ออกในช่องที่สามนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราดึงค่ะ ทำเรียงกันไปเลยนะคะ จนครบทั้งหกเส้นค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตามแนวตัวเองนะคะ แล้วลอดผ่านไปสามช่องค่ะ สอดจนครบทั้งหกเส้นนะคะ ดึงให้กระชับสวยงามค่ะ จากนั้นพลิกกลับมาอีกด้านค่ะ เราจะทำการสอดเก็บอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยการสอดริบบิ้นเข้าตามแนวนะคะ แล้วลอดผ่านไปสองช่องนะคะทีนี้ แบบนี้ค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตามแนวนะคะ แล้วลอดผ่านไปสองช่องแบบนี้ค่ะ จะทำให้ตัวดอกของเรานะคะ กระชับและสวยงามมากขึ้นค่ะ จากนั้นพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เริ่มที่เส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ ทีนี้เราจะเริ่มที่เส้นใกล้ตัวนะคะ คือเส้นสีเขียวเส้นนี้นะคะ ดึงไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วม้วนริบบิ้นหงายขึ้น หันเข้ามาหาเราแบบนี้นะคะ แล้วนับไปสองช่องค่ะ สองนะคะ แล้วสอดปลายริบบิ้นเข้าในช่องที่สองค่ะ แบบนี้ค่ะ สอดรวมๆเอาไว้ก่อนนะคะ เส้นถัดไปนะคะ ทำเวียนไปทางซ้ายนะคะ ทำเหมือนกันค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นขึ้นไปข้างหน้า แล้วม้วนปลายกลับมาหาเรานะคะ หงายริบบิ้นขึ้นค่ะ ทีนี้เราสอดช่องถัดไปเลยค่ะ ถัดจากเส้นที่เราสอดเมื่อกี้นะคะ เรียงกันไปเลยนะคะ ถ้าเราจับริบบิ้นดูยากนะคะ ให้เราหมุนริบบิ้นเส้นที่เราจะทำมาด้านที่เราอยู่นะคะ แบบนี้ค่ะ ทำไปทีละเส้นนะคะ ให้สอดเรียงกันไปทีละเส้นเหมือนกันนะคะ จะได้ไม่หลงช่องค่ะ สอดรวมๆเอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยดึงทีเดียวนะคะ เพื่อนๆอย่าสอดสลับริบบิ้นกันนะคะ ดูช่องดีๆนะคะ เมื่อครบทั้งหกเส้นแล้วให้เราค่อยๆไล่ดึงทีละเส้นค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นเข้าหากันนะคะ เริ่มเห็นเป็นดาวหกแฉกแล้วนะคะ ขอกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ และถ้าหากผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์ติชมได้ค่ะ เมื่อดึงกระชับแล้วจะได้แล้วนะคะ เราพลิกกลับมาด้านหลังค่ะ จากนั้นเราสอดเก็บปลายริบบิ้นนะคะ โดยการสอดเข้าตามแนวลอดผ่านไปสองช่อง แล้วดึงริบบิ้นให้กระชับนะคะ สอดจนครบทั้งหกเส้นนะคะ ได้แบบนี้นะคะ เมื่อครบทั้งหกเส้นแล้วค่ะ ให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานดาวหกแฉกนะคะ สวยงามนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาทำด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ